อินโดนีเซียประสานกับทางการมาเลเซียและฟิลิปปินส์เพื่อออกปฏิบัติการลาดตระเวนในน่านน้ำของภูมิภาคนะครับหลังกลุ่มติดอาวุธโจมตีเรือสินค้ามากขึ้นครับ รัฐมนตรีความร่วมมือด้านกิจการการเมืองกฎหมายและความมั่นคงอินโดนีเซียประกาศ
In Philippines, it's like 60%
ว่า
or more is from Indonesia.
อินโดนีเซียจะจัดการ ประชุมร่วมกับ
So this one become a very strategic things.
ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย เพื่อหารือถึงความเป็นไปได้ในการลาดตระเวนและควบคุมพื้นที่ทางทะเลในภูมิภาคร่วมกัน คำประกาศดังกล่าวมาจากเจ้าหน้าที่อินโดนีเซียออกคำสั่งกักเรือขนส่งถ่านหินหลายลำในจังหวัดกาลิมันตันไม่ให้ออกเดินทางจากท่าเรือไปฟิลิปปินส์ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยหลังโจรสลัดยึดเรือเพิ่มมากขึ้นจนกระทบต่อการส่งออกถ่านหินที่อินโดนีเซียนั้นส่งออกไปฟิลิปปินส์กว่า70%ศูนย์รายงานโจรสลัดในมาเลเซียออกคำเตือนเรือทุกลำที่แล่นผ่านทะเลเซเลเบสทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐซาบาบนเกาะบอร์เนียวให้เฝ้าระวังเรือขนาดเล็กต้องสงสัย รัฐมนตรีอินโดนีเซียระบุว่าไม่ต้องการให้น่านน้ำในภูมิภาคนี้มีปัญหาโจรสลัดเช่นเดียวกับโซมาเลียหลังก่อนหน้านี้กลุ่มติดอาวุธอาบูซายาฟจับลูกเรือชาวอินโดนีเซียและมาเลเซียเป็นตัวประกัน 18 คนจากการโจมตี 3 ครั้งในน่านน้ำฟิลิปปินส์พร้อมเรียกร้องเงินค่าไถ่ 50 ล้านเปโซหรือเกือบ 40 ล้านบาทครับ